เล่นเอาเสียทรง เต๋อเขินจัดเจอ ใหม่ ดาวิกาจีบแบบโต้งๆ ฟินไม่ไหวสำหรับคู่ลุงกับลิง เต๋อ ฉันทวิชช์กับ ใหม่ ดาวิกา รวมทั้งที่ล่าสุดหนุ่มเต๋อขอฉายเดี่ยวไม่มีหวานใจไปด้วย เพราะต้องไปถ่ายรายการกับสาวจอยรินลณีที่จังหวัดกระบี่ พอมีเวลาปุ๊บก็คอยถ่ายรูปลงในอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นเด็ดที่ใครอ่านก็ต้องยกนิ้วให้เลยว่า อาทิตย์คือเมื่อวาน วันอังคารคือพรุ่งนี้ วันจันทร์เป็นวันดี ไปกระบี่เที่ยวทะเล งานนี้ทำเอาแฟนคลับฟินหนักมาก เมื่อจู่ๆสาวใหม่ก็เข้ามาแซวว่า พี่คะพี่คะ มีแฟนยังคะ จีบได้ป่าว หนุ่มเต๋อรีบเข้ามาตอบคอมเมนต์กลับไปทันทีว่า อุ๊ยเขิน เมื่อเห็นคู่นี้แซวออกสื่อขนาดนี้ มีหรือที่แฟนคลับจะนิ่งเฉย เลยพากันเข้ามากระหน่ำคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก